บริการร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติมเกม Black Clover M ง่ายๆ เพียงแค่ใช้เลข AID เท่านั้น โปรโมชั่นเพียบและแพ็กเกจอีกมากมาย สายเติมเกมอย่างพวกเราคิดจะเติมเกมทั้งที เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับ และขอกระซิบเลยนะครับ ใช้โค้ด Atom ลดเพิ่มอีก 1%นะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Atom อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคลิปนี้เลยนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการลงหอคอยอีกแล้วต้องบอกว่าเป็นซีรีส์หอคอยที่ยาวนานนะครับ แต่วันนี้เราจะมาอยู่ในชั้นที่ 85 กันครับ ชั้นที่ 85 เนี่ยหลายคนก็ ยังติดเนาะมันยังติดบางทีแบบมีตัวละครแล้วแต่ยังทำ damage ได้ไม่ถึงเนี่ยครับก็ต้องปั้นของไปก่อนแต่ ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ชั้น 85 เนี่ยเป็นชั้นที่ ไม่ยากไม่ยาก แต่จริงๆมันก็มีแบบมันมี trick มันมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้างนะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า เราจะผ่านด่านหอคอยชั้น 85 ได้ยังไงบ้างแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ในตอนนี้นะผมใช้เป็น ทีมที่เป็นทีมนี้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เนาะ ก็จะเป็นทีมนี้นะครับ ก็จะเป็นไลอาชาร์ลอตโกสแล้วก็วอทอสนะครับ ตัววอทอสเนี่ย ถามว่าจริงๆเนี่ยมันทั้งหมดเลยนะครับทั้งวอทอสกับโกสเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไหมจริงๆมันเปลี่ยนได้นะ อย่างโกสเนี่ยครับเราอาจจะเปลี่ยนเป็น ในกรณีที่เราไม่มีโกสนะครับเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเชลลี่อย่างเงี้ยได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่นะครับ
いい実験体いないかな。
หรือถ้าไม่มีทั้งโกสทั้งเชลลี่นะครับตัวละครที่ทำได้เหมือนกันเนี่ยผมก็คิดว่าจะเป็นตัว เดี๋ยวนะหาก่อนจะเป็นคุณปู่ คุณปู่จิปโซ่นะครับก็เล่นได้นะครับ หรือในทางกลับกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เล่นได้นะ
可愛い女の子に気に入られるチャンス。
ตัวฟิลล่อเนี่ยก็เล่นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับฟิลล่อเนี่ยมันจะเป็น buff มันจะเด่นในเรื่องของค่า crit rate นะครับ แล้วก็จะมี buff ATK ด้วย แต่ใน comp ที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมจะเล่นไลอาเป็นตัวสาย MATK เพราะฉะนั้นตัวฟิลล่อเนี่ย buff ที่เขาบวก ATK มาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะมีผลน้อยนิดนึง แต่ถามว่าได้ไหมก็ยังพอได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ damage อาจจะ มากพอแล้วอะไรเงี้ยก็เอาตัวเนี้ยมาเสริมทัพได้อยู่นะครับ แต่ว่าในครั้งนี้นะครับผมจะมาอธิบายในคลิปเนี่ยก็จะเป็นตัวโกสเนาะ
マリーには指一本触れさせねえ。
แต่คราวนี้เนี่ยตัวที่ fix นะครับที่ผมอยากจะ fix เลยเนี่ยก็คือตัวชาร์ลอตชาร์ลอตมีทุกคนอยู่แล้วไม่มีใครไม่มีหรอกเพราะเป็นตัวแจกฟรีเนาะก็เป็นชาร์ลอตนะครับสีแดงตัวนี้เลยนะครับและอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัววอทอสนะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นนะครับตัววอทอสเนี่ย แนะนำนะครับแนะนำเนี่ยอยากให้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เป็นตัว
私
วอทอส5ดาวนะครับเพราะว่า
あの方のために。
ถ้าวอทอสไม่5ดาวเนี่ยเดี๋ยว speed มันจะตามบอสไม่ทันครับ เราหลักๆเนี่ยมันจะเล่นกับ speed กับบอสนะครับ speed ของบอสเพราะฉะนั้นก็วอทอสถ้า5ดาวได้ก็5ดาวนะครับเพราะว่า5ดาวมันจะมีค่า speed อยู่ที่ 124 นะครับ แล้วก็เราใส่อุปกรณ์ speed บวกไปอีก 5 บวกไปอีก 5 นะครับสำหรับเซตนี้เนี่ย speed ดาว 4 ชิ้นเนี่ยก็บวกอีก 5 มันจะได้ประมาณ 129 นะครับ ใส่แค่นี้พอนะ ไอตัว talent เนี่ยไม่ต้องใส่นะครับ ก็ประมาณ 129 เนี่ยถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์ลอตหรือโกสเนี่ยก็ใส่เป็น speed ได้เลยนะครับ ใส่แบบพูดง่ายคือใส่เซตเดียวกับวอทอสนี่แหละ เพราะว่าเราต้องแข่งกับ speed นะครับของบอส บอสมันจะไม่ได้ตีเราเลย เราไม่ต้องใส่ถึกไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ใส่ speed เลยนะครับ ส่วนไลอาอย่างที่บอกครับผม buff เป็นผม build เป็น MATK เพราะฉะนั้น MATK จะนำแต่มี ATK บ้างนิดหน่อยตาม stat พื้นฐานของเขาอะเนาะก็จะรวมกันได้ประมาณ 40,000นะครับ แล้วก็มีค่า cri rate อยู่ 80%ถามว่า cri rate น้อยกว่านี้ได้ไหมก็น้อยกว่านี้ได้นะ แต่ว่ามันก็จะพึ่งดวงนิดนึง อย่างผม 80%เนี่ยบางทีมันก็ไม่ติด cri เหมือนกันนะ เวลามาเล่นให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับก็บางทีก็มีติด cri บ้างไม่ติด cri บ้างแต่ 80%เนี่ยค่อนข้างจะเกือบชัวร์แล้ว แล้วก็ cri rate เอ้ย cri damage เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เกินสัก 60%เนี่ยก็น่าจะเอาอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่า cri rate cri damage เนี่ยไม่ถึง 60%นะครับก็จะต้องไปทดแทนกันที่ตัว MATK กับ ATK ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไลอาส่วน skill ที่เราจะใช้หลักๆมี skill เดียวเลยคือ skill ulti นะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็อัพ ulti มาให้เลเวล5นะ แล้วก็ตัวการ์ด skill เนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการทำ damage นะครับ อาจจะเป็นตัวเนี่ยผมใส่การ์ดเนี่ยก็จะทำให้ตัว ultimate นะครับแรงขึ้น special skill แรงขึ้นนะ 16%หรือถ้าไม่มีนะครับก็ใส่เป็นการ์ดนี้นะครับทำความเสียหายได้เพิ่มขึ้น 12%หรือจะใส่เป็นการ์ดนี้ก็ได้เนี่ยการ์ด ATK ทั้งหมดนะหรือจะใส่เป็นการ์ดแบบ ตัวนี้ก็จะได้เรื่องค่า cri rate นะครับ หรือใส่ตัวนี้ได้ค่า cri damage อันนี้ก็แล้วแต่ตามที่เพื่อนๆมีเลยแล้วกันนะ แต่ส่วนตัวผมใส่เป็นการ์ดนี้เนาะก็คือ ultimate แรงขึ้นนะครับ 16% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองลงดูดีกว่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าลองลงดูครั้งแรกแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมี 2 วิธีครับในการผ่านด่านนี้นะครับ ก็คือ เวลาเราใช้ทีมนี้เนี่ย มันจะมีเทคนิคนะครับในการ ultimate ของไลอาเนี่ยให้วน 2 รอบให้ทัน ซึ่งอันนี้มันเหมือนเป็น trick นะ ใครที่ ultimate ของไลอาเนี่ยอาจจะยังแรงไม่มากนะครับ อาจจะ ต้องใช้เทคนิคที่ 2 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวรอบแรกเราไปแบบปกติก่อนก็คือยัด ulti ไลอาเลยนะครับ แล้วก็บอสก็ค่อยๆต่อจนตายสำหรับรอบที่2เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบว่า ulti ไลอา2รอบนะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆนะครับที่ผมได้มาจากเพื่อนๆในช่อง แล้วก็ได้มาจาก เหมือนกับสตรีมเมอร์ท่านอื่นด้วยนะครับ ก็ไปดูมานะครับ แต่ว่าถือว่าอันนี้เอามาแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปรอบแรกก่อนแบบปกติแล้วกันนะครับ ครับสำหรับเริ่ม turn มานะครับ เราจะเป็นการทำการ buff ให้กับแบบไลอาแบบ full set เลย อันนี้ full set เลยครับ ก็วอทอส ulti ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นชาร์ลอตนะครับให้ใช้ skill 2นะครับ skill ตีตาเพราะว่ามันได้ debuff สถานะศัตรูเนี่ย2 turn ด้วยกันนะก็ใช้ตีตาไปก่อน นะครับ ในกรณีที่เรามีการ์ดของชาร์ลอตเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสลดค่า cri resistance ของศัตรูด้วยนะอันนี้ก็ช่วยได้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะทำ cri ไลอาได้ไม่มากพอนะอาจจะถ้ามีการ์ดเนี่ยก็ช่วยด้วยได้นะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร อ่ะสำหรับโกดเรา buff ไปก่อน buff ท่า2นะครับให้ไลอาไปก่อน ไอตัวนี้เหมือนกันนะครับไอ buff เจาะเกราะที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยหรือ buff ค่า pen เนี่ยตัวเนี้ย ไอตัวเพิ่มเจาะเกราะ 40% นะครับสำหรับคนที่ skill 2ไม่ได้อัพเต็มนะครับมันจะไม่ 100% มันจะมีโอกาสเป็น 50-60% ในแถวเนี้ย ก็อันนี้ก็พึ่งโชคหน่อยนะกันนะแต่ถ้าใครที่ไม่อยากพึ่งโชคก็อัพ skill ให้เต็มไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย ในรอบแรกนะครับไลอาให้ใช้ skill 2ไปก่อน จากนั้นครับวอทอส buff skill 2ให้กับไลอาครับ อันนี้ต้อง mark ตัวนิดนึงนะหลังจากนั้นนะครับก็ชาร์ลอตก็ใช้ skill นะครับคู่ไปเลย skill คู่เนี่ยจะเพิ่มหมดสภาพนะให้ศัตรูเนี่ยโดนรับ damage แรงขึ้น 70% นะครับแล้วเราได้แถมจากการตีของไลอาไปด้วยนะ ก็เป็นการต่อไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับให้โกสเนี่ยใช้ skill 1นะครับ skill แรกเลยตีธรรมดานะเพิ่ม ความแรงในการโจมตีนะครับที่ทำได้อีก 30% มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วจากนั้น ไลอา ulti ไปเลย เวลาเราจะดูว่าเราจะผ่านไหมหรือไม่ผ่านนะครับไลอาควรจะ ulti ติด cri แล้วก็มีความแรงอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.6 ล้านนะครับเดี๋ยวผมลองตีไปเลยแล้วกัน
ちょっと頑張りすぎたね。
แต่อันนี้อาจจะเป็นว่าแบบ คือของมันแน่นแล้วไงมันก็เลยแบบตายเลยนะครับแต่ว่านั่นแหละเอาแค่ว่าเกณฑ์ประมาณ 1.5 ถึง 1.6 ล้านนะครับก็ จะสามารถตอดบอสจนมันตายได้ก่อนที่มันจะตีเรานะครับก็ประมาณนี้ลองไปดูตัวเลขของเพื่อนนะ 1.5 ถึง 1.6 ล้านถือว่าโอเคแล้ว ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย damage อาจจะยังไม่พอหรือยังไม่ถึงนะครับ 1.5 หรือ 1.6 มันมีเทคนิคนะครับในการ ตีบอสด้วย ulti ไลอา2รอบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ มาครับเริ่มมาเนี่ยทำคล้ายเหมือนเดิมแทบจะทุกอย่างเลยทุกคนก็คือวอทอสนะครับกด ultimate ไปเลย ชาร์ลอตนะครับตีตา โกด buff ไลอาขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นไลอาเนี่ยกด ulti ไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ulti ไปเลย นะครับ ulti ไป ถ้าเราจะดูว่า damage เราพอไหมนะครับไลอาควรจะ ulti เมื่อกี้ได้สักประมาณ 200,000 เกือบเกือบ 300,000 เนี่ยถือว่า damage เราพอแล้ว ที่เหลือก็พึ่งอะไรก็ตามแต่นะครับอาจจะเป็นพึ่งคิพึ่ง buff ติดไม่ติดอะไรก็รอดูดวงไปนะครับแต่ว่าสักประมาณ 2-3 แสนเนี่ยโอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับตีธรรมดาไปเลยทุกตัวตีธรรมดาหมดนะครับไลอามี skill 2ก็ใช้ skill 2นะครับ มาจนถึงบอสนาฬิกาเนี่ยเป็นเลข3แล้วก็เฝ้าระวังนะอันนี้ไลอายังธรรมดาอยู่นะ ไลอาธรรมดานะครับแล้วก็โกดเอ้ยไม่ใช่โกดวอลทอสยังตีธรรมดาอยู่นะครับ พอมาถึง turn ของชาร์ลอตเนี่ยบอสมันจะเป็นเลข2พอดีครับเลข2พอดีให้ชาร์ลอตตีตาไปเลย ตีตาเตรียมเอาไว้นะครับตีตาเตรียมเอาไว้ โกดนะครับโกด buff ไลอาเตรียมเอาไว้เลยนะครับ จากนั้นไลอาใช้ท่า2ไปก่อนใช้ท่า2ไปก่อน จากนั้นนะครับวอลทอส ulti ครับวอลทอส ulti ไปเลย แล้วชาร์ลอต skill คู่ครับชาร์ลอต skill คู่ โกดนะครับโกดตีธรรมดาครับ วอลทอสใช้ skill 2นะครับใส่ไลอา เท่านี้นะครับไลอาก็จะพร้อมตีบอสอีก1รอบแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น damage รอบที่2เนี่ยซึ่งรอบที่2เนี่ยเราทำ damage ได้สักประมาณ 1.2 ล้าน 3 ล้านเนี่ยบอสก็น่าจะตายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูเนี่ยบอสมันเลือดมันจะเหลือประมาณแบบ ถ้าเพื่อนๆแบบ damage ตอนแรกอาจจะสักประมาณ 2-3 แสนเนี่ยเลือดบอสมันจะเหลือประมาณ 1.2 ล้านเนี่ยมันก็จะเหลือเลือดไม่เยอะแล้วเห็นไหมเราไม่ต้องดันไปประมาณ 1.5 1.6 ล้านเลยนะครับก็สามารถฆ่าบอสได้แล้วนะครับเป็นเทคนิคนะครับในการ ultimate ไลอา2รอบด้วยกันนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้สำหรับการผ่านด่าน
ちょっと頑張りすぎたね。
85 นะครับ
ゆっくり休もう。
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องตัวละครอีกนิดนึงนะครับตัวละครเนี่ยมีเพื่อนหลายคนนะครับบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบบางทีลองทำตามแล้วมันวน turn ไม่ทันอันนี้ผมต้องย้ำอีกรอบแล้วกันนะครับกันลืมนะครับก็คือวอลทอสนะครับอาจจะเป็นที่วอลทอสนะที่ผมสันนิษฐานนะครับ วอลทอสจะต้อง5ดาวนะเพื่อให้ speed turn เนี่ยมันเร็วพอที่จะเร่ง turn ไลอาขึ้นมาได้เพราะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะการที่วอลทอสตีธรรมดานะครับเนี่ยมันจะเพิ่มความคล่องตัว 10% ให้กับเป้าหมายนั่นก็คือไลอานั่นเองนะครับเป้าหมายที่กำหนดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวไลอานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวอลทอสควร speed สูงที่สุดนะครับก็คือ5ดาวแล้วก็ใส่ set speed นะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยถ้าทำตามแล้วไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องไปดูแล้วว่าตัวไลอาเราเผลอไปใส่ set speed หรือตัวอื่นเนี่ยลืมใส่ set speed หรือเปล่านะครับ ต้องดูตรงนี้ด้วยเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการผ่านด่าน 85 นะครับส่วน อันนี้มันเป็น patch ใหม่แล้ว หลายคนถามว่าไม่มีไลอาใช้ตัวอะไรได้บ้างนะครับ ความคิดผมนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ผมคิดว่าตัวที่น่าจะพอเล่นได้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวของ ตัวใหม่อ่ะตัวใหม่นะตู้ซีซั่นใหม่นั่นก็คือตัว ตั๊กแตนใหม่เนี่ยแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาแทนไลอาได้อยู่นะครับ แต่ mechanic การเล่นเนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ น่าจะปั้นเอามาใช้เล่นได้สำหรับคนที่ไม่มีไลอาเนาะ เอามาลองดูนะครับ เอามาลองดูได้ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านชั้น 85 นะครับ ยังไงใครที่ดูแล้วชอบถูกใจคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด Like กด Subscribe ให้ช่อง Atom ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้ผมจะเอาคลิปใหม่ๆเนี่ยมานำเสนอเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย